เป็นจั่งใด มันแปบแฮงบ่ สะโพกแปบบ่ จี๊ดบ่ ตอนนี้
จี๊ดครับ จี๊ด
จี๊ดแฮงบ่
ก็บ่แฮงครับ ไคกว่าเก่า
ไคกว่าเก่าอยู่
แม่นครับ แล้วมันก็สิชาลงมานี่ ชาลงข้างขา ข้างแข้ง แต่มันก็บ่แปบคือถือว่าสิได้นั่งลงเลยนะ
บ่แปบคือเก่า
แม่นครับ ย่างเลย
กระดูกทับเส้น ปวดสะโพก ร้าวลงขา มึนชา แม่น ตอนนี้มึนชา เฮ้ย มันยกขึ้นจั่งซี้แปบบ่ ข้างหน้าแข้ง
มันปวด ปวดนี่ มันก็สิชา ชาลงมา ปวดนี่
แต่มันมีแฮงขึ้นกว่าเก่าอยู่เนาะ
ถือว่าไคกว่าเก่า ไค มันย่างได้ ถือว่าย่างได้ไกลกว่าเก่าอยู่นะ ปกติย่างส่ำนี้เสาหนึ่งนี่นั่งแล้ว ไปบ่ได้